สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ ป๊อกกี้รสช็อกโกแลต กลับเข้าสู่ช่วง THE Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบในช่วงสุดท้าย ติดโบโอชา ซึ่งบอกเลยว่าช่วงนี้มีของฟรีมาแจกคุณผู้ชมอีกด้วยครับ แต่ตอนนี้เราไปดูกันดีกว่า ว่าคุณนิวคุณแบมจะพาไปร้านเด็ดร้านใดไปชมกันเลยครับ
มาเช่นเคยนะฮะกับช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะกับติดโบโอชา
ครับผม ใช่แล้ว เย้ เจอเราสองคนบอกแล้วว่าเราจะพาไปกินเมนูเด็ดเมนูดัง
ใช่
แล้วก็ไม่ใช่แค่กินอย่างเดียวเพราะเราจะติดโบด้วยติดโบไม่พอเราแจกฟรีให้กินตามฟรีๆด้วย
ครับ แจกรางวัลง่ายใช่
ง่ายแค่เล่นเกมกับเราเลย
กติกาใครที่มีมือถือตอนนี้นะรีบควักมาเซลฟี่อยู่หน้าทีวีเห็นเราสองคนหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ไปโพสต์ลงแฟนเพจของรายการ
ครับผม ใช่แล้ว
มันจะมีโพสต์ให้เล่นกิจกรรมอยู่นะฮะคอมเมนต์รูปนี้แหละโพสต์เข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามีเกมให้เราสองคนเล่น
เกมแค่เขียนว่าสัปดาห์นี้คุณเป็นทีมใครทีมนิวหรือว่าทีมแบมถ้าเลือกทีมถูกต้องลุ้นรับ gift voucher ไปทานกันแบบฟรีๆเลยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะเป็นอาหารอะไรผมคิดว่าน่าจะแบบมีกลิ่นอายแขกๆนานาแต่ว่า
คือเราอยู่นานาไง นานาเรารู้กันอยู่
แขกประเทศไหน แต่ถ้ามาอาหารไทยนี่ฮานะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็ฮานะ
จะฮามากทีมงานจะฮาไม่ฮาไม่รู้อะขอภารกิจได้ไหมฮะตอนนี้ภารกิจได้ไหม
มาเลยดีกว่า
โอเคมาแล้วนะฮะโอเคมาภารกิจจากชาบูชิครับติดโบโอชาฟังดีๆนะพี่นิวฟังดีๆนะทุกคน
ครับผม ครับผม ครับผม
ติดโบให้กับเมนูเด็ดของอาหาร
อาหาร
เอธิโอเปียขนาดแท้
เอธิโอเปีย
เอธิโอเปียร้านนี้ฮะร้านชาเย Ethiopian Restaurant สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอคุยด้วยได้ไหมฮะ นะโอ้โหมานั่งเลยนั่งเลยพี่นิว
เอางี้ดีกว่า
ครับ
เรามาที่ร้านอาหารเอธิโอเปีย
ครับ
วันนี้ผมจะ speak เป็น Ethiopian
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย พูดเอธิโอเปียนได้
we can speak ได้ครับผม
เอ้าจัดดีสบายตอนแรกก็เครียดอยู่
สลาม
ሰላም
สลาม
ጤና ይስጥልኝ።
เฮ้ยสลามอะไรอีกอะไรอีก
โมฮัมเหม็ดซาลา ซาลา
ሰላም።
ซาลา
ซาลา
โมฮัมเหม็ดซาลา มาเน่ฟิเมโน ไม่รู้จัก
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
สลามใช่
อ๋อสลามใช่
ሰላም ใช่ใช่
แต่ถ้าซาร่านั่นนักบอล
ไม่ใช่แล้วสลาม
สลามสลามสวัสดีทักทายสลามเป็นภาษา
สวัสดี
mass
โอเค
ของประเทศบริเวณนั้น
งั้นเราทักทายพร้อมกันอีกรอบหนึ่งสลาม
ครับผมสลาม
ሰላም
สลามสลาม
สลามคุณพี่ชื่ออะไรฮะ
คุณนาร์โดส
นาโดสนะฮะ
นาโดรส
อันนี้ก็คือกำลังจะทำกาแฟให้เราเหรอฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ของกาแฟ
โอ้ยหอมหอมมาก หอมมาก
หอมใช่
หอมมาก
ไม่เห็นอะไรเลยครับผมตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยครับผมตอนนี้
อ๋อ
ไม่เห็นอะไรเลยควันเข้าหมดเลยตอนนี้
หอมครับหอม คาเฟอีนแบบเข้มข้นเลยไหม
ค่ะ
คืนนี้หลับไหม
อ๋อเคยกินกาแฟเวลานี้ไหม
ไม่เคยกินกาแฟเวลานี้
น่าจะหลับยาก
น่าสนใจ
ดีนะ เออดีไม่เปรี้ยวจัด
ไม่เปรี้ยวจัด
ใช่
มีเปรี้ยวบางๆมีเปรี้ยว
บางๆบางๆมีอยู่
ขอบคุณค่ะ
ดีมากครับ
โอเคเราไปชิมอาหารกันไหม กินกาแฟเสร็จแล้วปกติ
เนี่ยใช่ นี่คือพิธีเปิด
นี่พิธีเปิดปกติชาวเอธิโอเปียน ทานอาหารอะไรบ้างครับกินอะไรกัน
ขอโทษนะเนี่ยพอถามมานะนี่คิดตามแบงค์เลยไม่รู้เลยอ่ะ
แบงค์ใช่ไหม ไม่รู้เลยอาหารประเภทไหนครับ
ทานอะไร
เรากินแป้งนะคะบอกว่าเป็น gluten free นะคะอาหารเอธิโอเปีย
gluten free หิวแล้วอ่ะ
อยู่แล้วพูดไปไม่เห็นภาพ
เข้าไปเลยได้ไหมใช่พูดไปไม่เห็น
ได้
อยากเห็นครับว่าอาหารเอธิโอเปียนหน้าตาจะเป็นยังไง
ภาพ ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวทำไมเปลี่ยนไปครับ
เปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุดแล้ว
เปลี่ยนชุดแล้วเหรอครับ
ชุดใช่
เปลี่ยนชุดแล้ว
อันนี้เป็นซัมบูซ่านะ
สโมซ่า
สองย่านเป็น honey สองย่านเป็น banana
ฮันนี่คือน้ำผึ้ง
อ๋อ
ใช่ค่ะน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
inside เป็น
inside
โอเค
sweet เหรอครับ
อันนี้เริ่มกันที่ของว่างกันก่อนเลยนะฮะจะสังเกตว่าไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ไม่ มีอะไรเลยแล้วให้เขากิน
เลยเรียกว่าของว่าง ของว่างเอธิโอเปียเขาไม่ค่อยมีอะไร ไม่ได้ฮะไม่ได้เอาได้อยู่ฮะโอเค
ถูกต้องได้ เห็นไหมว่าไม่มีช้อนส้อม เพราะเราจะกินแบบ traditional
แบบดั้งเดิมเขาไม่ใช้ช้อนส้อมเขาใช้การเปิบ
ใช่ ลองกัดดูเลยดีกว่า
ครับผม
ซามโมซาจากเอธิโอเปียนะครับ
ซาโมซาเอธิโอเปียนะ
น้ำผึ้ง
กลัว <laughs> เฮ้ยมันมีความเป็นกะหรี่กะหรี่นะพี่
ใช่ มีเครื่องแกงอยู่
ดูดิ
เนี่ย
มันใช่เลยนะมันใช่เลยนะ
มันจะมีความเหลืองๆอยู่เห็นป่ะ
ใช่
ไม่ได้หวานแบบน้ำผึ้งนะ
ใช่
มันมีความหวาน
ไม่ได้หวานเจี้ยว
หวานเจี้ยวคืออะไรหวานเจี้ยวคืออะไร
แบบหวานเจ้ยเหรอไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบ <laughs> เหรอ
อ่ะคอมเมนต์หน่อยว่าใครเคยรู้จักคำนี้บ้างไหม
พวกไม่รู้จักศัพท์เอธิโอเปีย ไปพี่นิว
โอ้โห
โอ้ย
Director Tips
Directive.
เฮ้ย
Direct Tips
Direct Tips เป็นเมนูเนื้อวัวผัดสไตล์เอธิโอเปียห่อด้วยแผ่นแป้งจิ้มกับเครื่องเทศผัดกลิ่นหอมสุดอร่อย
อยากรู้วิธีการกินใช่ไหม
ใช่รู้วิธีการกิน
Just
ดึงออกมา
take it off.
โอเคขอบคุณครับ
คนละโรคนละโร
แล้วก็คือแบบดึงออกมาแล้วก็แปะอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้เหรอครับ นี่ใช่ไหมครับ
อ่ะถ้างั้น
นี่เลยลองเลยดีกว่าอันนี้เป็นเนื้อวัว
ลอง ครับขอบคุณครับ
เนื้อวัวนะครับ
กำลังดีกำลังดี
นี่ลองหน่อย
นี่ไงก็ห่ออย่างนี้เนาะ
And then you can put some
อ๋อเดิน ซอสก่อนซอสก่อนซอสก่อน
เออใช่ใช่ใช่แล้วก็ dip แล้วก็ dip
นะซอส
แบม dip นะ
นี่ใส่
dip เรียบร้อยคำแรกในชีวิตอาหารเอธิโอเปียฮะ Direct Tips
dips. ใช่
เป็นไงน้อง ทำไมน้องหน้าเป็นอย่างนั้น
มัน น่าสนใจกินก่อนเลย
กินก่อน
มีความจัด
เฮ้ยผมชอบนะ
เอธิโอเปียอะ
ผมว่ามันเจ๋งดีอ่ะ
ชอบเหมือนกัน ชอบเหมือนกัน
อาจจะไม่ได้อร่อยแบบว้าวเพราะเราอาจจะไม่คุ้นชินด้วยแต่มันดี
อ่ะฮะอ่ะฮะ เออ
ต่อการเปิดประสบการณ์
ใช่อ่ะ
ต่อจานต่อไป
จานต่อไป
เมนู Beef Tips เป็นแผ่นแป้งราดด้วยเนื้อวัวสับ ผัดกับซอสเครื่องเทศจากเอธิโอเปีย
นี่อย่างนี้เออแล้วก็ตักขึ้นมานะฮะ
นี่ นี่ อย่างนี้เลย
อันนี้ก็เนื้อนะ เนื้อเหมือนกันนะฮะ
เราดูครับ
อันนี้ทานง่ายขึ้นเยอะมาก
มันมีการเหมือนแบบเนื้อผัดพริกของจีนอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
เหมือน
อันนี้เหมือนจีน
ถ้าพี่บอกนะแบมนึกถึงจานอารมณ์เหมือนเขาเรียกอะไรนะหมูสับผัดเต้าหู้
เอออะไรอย่างนั้นน่ะแล้วมันจะมีซอสมันจะแบบมีน้ำมันหน่อยมันแบบเหมือนแบบซอสน้ำมันงาหรือซอสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันมีอย่างนี้อยู่
ซอสแดงอะไรประมาณนั้นอ่ะ เออ มีน้ำมันงา สนุกอ่ะ
เฮ้ย
We're having a lot of fun นะ
Good experience very good one
อ่ะมาที่อันนี้ไหม
เอธิโอเปีย Meat Combo เมนูเด็ดจากประเทศเอธิโอเปีย เป็นแผ่นแป้งที่มาพร้อมกับเครื่องจิ้มถึง 7 ชนิดเลยล่ะครับ
แต่ละอันนี้อะไรบ้างครับผมอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้ก่อน
Yogurt.
โยเกิร์ตอ๋อโยเกิร์ต
อะไรนะ โยเกิร์ตโยเกิร์ตโอเค
This one is curry, but not spicy. This is we put pepper, but on this one we put curry.
กะหรี่อันนี้ใส่
Pepper, but
พริกไทยส่วนอันนี้ไม่เผ็ดเพราะว่าไม่มีพริกไทย
พริกไทย อ่า
That one is the beef stew.
สตู
ไม่เอาเป็นสตูโอเคอันไหนก่อนพี่อยากเปิดด้วยอันไหน
อ๋อ พี่อยากลองโยเกิร์ต
โยเกิร์ตใช่ไหม
แบมอยากลองไหน
แบมอยากลองสตูก่อน
ได้
แบมว่าน่าจะเข้าใจง่ายสตูอะ
ได้
สตูนะฮะ
โยเกิร์ตเลย
โยเกิร์ตมันเป็นไงครับ
ก็โยเกิร์ตอ่ะ
เป็น <laughs> อย่างนั้นเลย
เหมือนกินโยเกิร์ตอ่ะ How about stew
<laughs> ของแบมสตูนี่มีกลิ่นเครื่องเทศอยู่ แต่ก็ยังมีความแบบสตูบ้านเราที่เราคุ้นเคยอ่ะแต่ว่าผสมเครื่องเทศไปแล้วก็มีความเผ็ดหน่อยๆไม่ได้เผ็ดมาก
ผมว่ากินง่ายนะ
นี่ผสมนี่นั่นผสมโน่นนี่ผสมนี่นั่นโน่นเงี้ย
เอ้ย
โจทย์มาอีกแล้ว
เรากำลัง enjoy กับการกินอาหารเอธิโอเปียนก็มีกระดิ่งมาอีกแล้วนะครับผม กับภารกิจในวันนี้บททดสอบ การรับรสของนักชิมระดับเซียน
เอามาจากไหน
ตามหาอาหารเอธิโอเปียนขนาดแท้ ใครเจอก่อนเป็นผู้ชนะครับ
ในนี้เหรอหรือจานใหม่
อ้าว
โอเคมาแล้วนี่คือโจทย์ของเราถูกป่ะ
นี่ยังสนุกกับการกินอยู่เลยนะ
ใช่งั้นเราเปิดเลยไหม
เปิดเลยครับผม
มาครับดูว่าข้างในเป็นอะไรโอ้โห
โอ้โห
ห่อมาให้แล้ว
มีอยู่6ชิ้นด้วยกัน อาหารเอธิโอเปียนมีเพียงชิ้นเดียว เราจะแข่งกินกันแบบตัวต่อตัวเลยนะชิ้นต่อชิ้นเลย
ชิ้นต่อชิ้น
ใครเจอก่อนชนะไปเลย
โอเค
นะครับผม
ครับผม
อย่าลืมนะครับตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะ
ครับ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นเกมกับเรานะรีบถ่ายรูปเซลฟี่ตอนนี้เลยกับรายการ The Red Ribbon กับทีวีของคุณนะครับแล้วไปโพสต์ในแฟนเพจของ
อ่ะฮะ
The Red Ribbon และพิมพ์เลยว่าวันนี้
ทีมแบม
ทีมไหนจะชนะ
ทีมแบม
แล้วแต่ทีมนิวก็ได้ทีมแบมก็ได้เพื่อลุ้นรับเราแจกอะไรดีวันนี้
มหาบารวีเราแจกให้2รางวัลกันเลย
นี่ เจอไหม
มหาบารวีมหา
เจอบาราวีไหม
เจอบันนี่ไงบารวี
อ๋อนี่บาราวีอยู่นี่
ใช่
เราเลยมาหาบาราวี
ชื่อเนี่ยคือบารวีนะและเรามหาบารวีไง
อ๋อ เราเจอแล้ว
ใช่
ก็เลยจะแจกคุณผู้ชม2รางวัลด้วยกัน
ไม่ใช่ชื่อคือมหาบารวีมันเป็นภาษาเอธิโอเปียนอิธิโอเปียน
เราจะแจกจานนี้ทั้งหมด2รางวัลด้วยกัน
ครับ
บอกเลยว่ากินง่ายและสนุกสนานมากอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาลองกินดูนะครับผม
ดีดีงาม ดีงาม โอเค
แต่ต้องทายถูกนะว่าวันนี้ใครจะชนะ
โอเค อ่ะ
มาเริ่มเลยไหม
แรนดอมเลยนะ
แรนดอมเลย
ฟับ
ชิ้นใหญ่เลยเหรอ
ชิ้นใหญ่เลย
เราชิ้นใหญ่เลยเหรอถ้างั้นเราเอาชิ้นนี้ดีกว่าชิ้นนี้
คือถ้ารู้สึกว่าเจอก็บอกว่า
เจอเลย
เจอเลยแค่นั้นเอง
ทำไมเอธิโอเปียนเขาบอกแป้งมันเปรี้ยวนะ
อันนี้เป็นอะไรฮะ
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวเลย โหยบ้าเปลือกมะนาว เอธิโอเปียนไหม
แบบว่าใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่แบมชนะ
ถูกต้องเย้
คนแพ้กินให้หมดเลย
มันไม่ได้อยู่ในกฎเลยนะ
มันอยู่
อยากให้รู้ใช่ไหมว่าคืออะไร เอาแบลดิ
เฮ้ยอย่างง่ายดิโอ้โห
แน่ แน่
เฮ้ย
ดีนะไม่หยิบชิ้นนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิธีกรคู่ผมทำไมต้องขนาดนี้อ่ะเฮ้ย
เล่นกันขนาดนี้เลยเหรออะโชคดีมากจริง
ใช่อันนั้นอะไรอันนั้นอะไรสุดท้าย
น้ำตาล นี่น่าจะเบาหวานขึ้นตา น้ำตาลหวานไหมหวานนี่น้ำตาลมันหวานถามว่าน้ำตาลหวานไหม
<laughs> ลองกินกับเปรี้ยวใช่ไหม
เกลือด้วย
ก่อนที่จะปิดรายการนะคงจะพูดไม่ไหวนะเดี๋ยวพูดให้ทุกครั้ง
โหติดลิ้นมากวันนี้
<laughs> คุณติดลิ้นไปนะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องติดโบเดี๋ยวเป็นตัวแทนติดโบให้
ผมขอเลือกติดโบได้ไหม
ได้
จานนี้
ในเมนู
ขอติดโบนี้
<laughs> ไม่ได้อยู่ในเมนู
โอ้โห
เราสองคนคุยกันแล้วต้องติดโบให้อันนี้เลย
ใช่ที่เมื่อกี้บอกแล้วว่ามันดีมาก
มหาบารวีครับผมแจกไปเลยนะติดโบให้เลย ไหวไหมสีหน้ายินดีให้เขานิดนึง
ไหว ยินดีมาก
รู้สึกโชคดีรู้สึกโชคดี
แต่รู้สึกโชคดีเหมือนกันนะ
ครับผม
ที่ไม่เจอพริกทั้งเม็ดไม่งั้นผมน่าจะแบบ
จริง
ตายอ่ะ
โอ้โห
ตายวันนี้สนุกสนานมากนะ
สนุกสนานมากครับวันนี้นะฮะติดโบโอชา
เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ทั้ง อร่อยแล้วก็สนุกแปลกใหม่แหวกแนวกับอาหารเอธิโอเปียในวันนี้
อืม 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 แล้วแปลว่านี่คือเรื่องสนุกและเป็นเสน่ห์ของอาหารเนอะ
ใช่
ถ้าแบบได้เปิดใจแล้วมาลองดูได้รับประสบการณ์ได้เรียนรู้วัฒนธรรมได้ลองอะไรใหม่ๆสนุก
สนุกมากดีมากครับผมแต่ในสัปดาห์หน้าเนี่ย
จริง ครับ
จะไปร้านไหนเราจะไปติดโบให้กับใครติดตามให้ได้ครับใน The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ
โอ้โหห้ามพลาดนะฮะวันอาทิตย์5 โมงเย็นช่อง3กด33นะครับ
เจอกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับผม
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์